ซินแซแววตาเชงเป็นแบบไหนคะ
แววตาเชงเป็นประกายเป็นแววตามงคลในตำนาน แล้วก็เป็นแววตาที่โหงวเฮ้งดีที่สุดนะคะคำว่าแววตาเชงเป็นประกายเนี่ยบางคนก็ถามซินแซเยอะนะคะว่าเอ๊ะซินแสมันเป็นยังไงซินแสอยากจะบอกว่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้คือหนึ่งเลย แววตาที่เด็กตื่นนอนแล้วมีความสุขนะคะก็คือเด็กไร้เดียงสาตื่นนอนมากินอิ่มนอนหลับแล้วมีความสุขเนี่ยแววตาแบบนี้เรียกว่าแววตาเชงอันนี้ถือว่าเป็นแววตาที่แบบจะมีความโชคดีมีความมั่งคั่งมีคนเอาอกเอาใจอยู่ตลอดเวลาก็เหมือนเด็กที่มีความสุขนะฮะแววตาไร้เดียงสาและแววตาเหมือนเด็กที่มีความสุขเนี่ยเราเรียกว่าแววตาเชงและแววตาเชงอีกประเภทหนึ่งคือแววตาที่มีสมาธิมากแววตาที่มีสมาธิมากเนี่ยก็จะอยู่ในพวกพระเกจินะคะหรืออยู่ในเทพเซียนในพระโพธิสัตว์นะคะที่แววตาแห่งความเมตตาไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่มีอะไรมาทำลายความ มั่นใจของจิตใจไม่มีอะไรมาทำลายความมั่นคงของจิตใจเป็นแววตาที่แยกแยะถูกผิดได้อย่างชัดเจนดุจดั่งพระโพธิสัตว์แววตาสองแววตาเนี้ยนะคะเรียกว่าแววตาเชงแต่ถ้าคุณอยากมีแววตาเชงทำง่ายๆดังนี้ค่ะคือการกำหนดลมหายใจนะคะให้ปกติอยู่เสมอแล้วก็หมั่นทำสมาธิแววตาคุณก็จะเชงขึ้นมาได้และเขาบอกว่าถ้าใครแววตาเชงต้องแต่เกิดจนตายนะคะจะเป็นแววตาแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยแววตาเชงก็คือแววตาที่ไร้เดียงสาและมีความสุขนั่นเองค่ะ